สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามช่อง Speedster Squad ทุกคนวันนี้พวกเรากลับมาพร้อมกับการรีวิวรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกันอยู่ นั่นก็คือ Kubota MU ห้าห้าศูนย์หนึ่ง สี่ ดับเบิลยู ดี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวและเรียกเสียงฮือฮาได้อย่างมากในกลุ่มเกษตรกร รวมถึงคนที่ทำงานด้านการเกษตรเชิงพาณิชย์ เพราะคูโบต้ารุ่นนี้ไม่เพียงแค่โดดเด่นในเรื่องความแข็งแรงทนทานเท่านั้น แต่ยังมีเทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในทุกรูปแบบ คูโบต้า MU ห้าห้าศูนย์หนึ่ง สี่ ดับเบิลยู ดี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยกว่าเดิม แต่ยังคงความดุดันและความเป็นแทรกเตอร์ใช้งานหนักได้อย่างแท้จริง ด้านหน้ารถมีการออกแบบไฟหน้าใหม่ให้สว่างมากขึ้น เพื่อการทำงานในช่วงกลางคืนหรือในสภาพอากาศที่แสงน้อย บอดี้ของตัวรถก็ถูกเสริมความแข็งแรงด้วยวัสดุคุณภาพสูง ที่ไม่เพียงแค่ทนต่อการทำงานหนัก แต่ยังป้องกันสนิมและการสึกกร่อนได้ดี เครื่องยนต์ของ MU ห้าห้าศูนย์หนึ่ง สี่ ดับเบิลยู ดี เป็นหัวใจสำคัญที่หลายคนอยากรู้ รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด ห้าสิบห้า แรงม้าที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้มีกำลังสูง แต่ประหยัดเชื้อเพลิงเครื่องยนต์ทำงานได้อย่างราบรื่นแม้ในสภาพดินโคลนหรือพื้นที่ลาดชัน การที่เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ หรือ สี่ ดับเบิลยู ดี นั่นหมายความว่าสามารถลุยได้ทุกสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาพื้นที่แห้งแล้งหรือเส้นทางที่ขรุขระ ระบบเกียร์ที่ให้มาในรุ่นนี้ถูกพัฒนาให้ใช้งานง่ายและเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่น มีหลายสปีดให้เลือกตามลักษณะของงาน ไม่ว่าจะเป็นการไถพรวนการลากจูงหรือการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมต่างๆของคูโบต้า เกียร์ทำงานได้แม่นยำช่วยลดการสูญเสียพลังงานและทำให้งานเสร็จไวขึ้น อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือเรื่องของระบบไฮดรอลิก คูโบต้า MU ห้าห้าศูนย์หนึ่ง สี่ ดับเบิลยู ดี มีปั๊มไฮดรอลิกกำลังสูงที่สามารถรองรับการยกอุปกรณ์หนักๆได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมาะกับการใช้งานจริงในไร่และฟาร์ม ระบบควบคุมถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย สะดวกแม้แต่เกษตรกรที่เพิ่งเริ่มต้นใช้ก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว เมื่อพูดถึงความสบายในการขับขี่ รุ่นนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รับกับสรีระ มีโช้คกันสะเทือนที่ช่วยลดแรงกระแทกจากการวิ่งบนพื้นที่ขรุขระ พวงมาลัยบังคับเลี้ยวตอบสนองไว ทำให้ควบคุมได้อย่างแม่นยำคอนโซลด้านหน้ามีการจัดวางปุ่มควบคุมอย่างเป็นระเบียบและใช้งานง่าย หน้าจอแสดงผลชัดเจนทำให้ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบสถานะของรถได้แบบเรียลไทม์ ในแง่ของความปลอดภัยคูโบต้าก็จัดเต็มมาให้เช่นกันมีระบบเบรกที่มั่นใจได้แม้ใช้งานบนพื้นที่ลาดชัน ระบบไฟส่องสว่างที่ครอบคลุมและทนทาน นอกจากนี้ยังมีการเสริมโครงสร้างเพื่อเพิ่มความมั่นคงของตัวรถเมื่อใช้งานหนัก ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้า MU ห้าห้าศูนย์หนึ่ง สี่ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบหก มีการพัฒนาที่ชัดเจนหลายอย่างทั้งในด้านของประสิทธิภาพเครื่องยนต์ การประหยัดน้ำมันความสบายในการขับขี่และการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมต่างๆเกษตรกรที่เคยใช้รุ่นเก่ามาก่อนจะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างอย่างแน่นอน ในส่วนขององค์การใช้งานจริงรถแทรกเตอร์รุ่นนี้สามารถรองรับได้ทั้งงานนาข้าว งานไร่งานสวนและยังเหมาะสำหรับเกษตรกรที่ต้องการเครื่องจักรที่ทำงานได้หลากหลาย โดยไม่ต้องเปลี่ยนรุ่นบ่อยๆ ความคุ้มค่าที่ได้จาก เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง สี่ ดับเบิลยู ดี จึงถือว่าสูงมากเพราะเป็นการลงทุนเพียงครั้งเดียวแต่ใช้งานได้ยาวนาน อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนสนใจคือเรื่องการบำรุงรักษา คูโบต้ารุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ง่ายต่อการตรวจเช็คและซ่อมบำรุง มีช่องเปิดที่สะดวกต่อการตรวจสอบเครื่องยนต์ น้ำมันเครื่องและระบบต่างๆอะไหล่ก็หาง่ายและมีศูนย์บริการคูโบต้าทั่วประเทศ ทำให้มั่นใจได้ว่าเมื่อใช้งานไปนานๆจะยังคงได้รับการดูแลที่ดี ถ้าพูดถึงภาพรวมทั้งหมดคูโบต้า MU ห้าห้าศูนย์หนึ่ง สี่ ดับเบิลยู ดี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นแทรกเตอร์ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของเกษตรกร ทั้งด้านกำลังการทำงานความทนทานความสะดวกสบายในการใช้งานและความคุ้มค่าในการลงทุนรุ่นนี้ไม่ใช่แค่เครื่องจักรธรรมดา แต่เป็นคู่หูที่พร้อมลุยไปกับเกษตรกรในทุกเส้นทาง สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาแทรกเตอร์ใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในไร่หรือฟาร์มของตัวเอง ผมขอแนะนำให้ลองพิจารณาคูโบต้า MU ห้าห้าศูนย์หนึ่ง สี่ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบหก ครับ รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังกับคุณภาพและประสิทธิภาพที่ได้รับ และนี่ก็คือการรีวิวแบบจัดเต็มจากช่อง Speedster Squad หากเพื่อนๆคนไหนสนใจอย่าลืมไปลองทดสอบด้วยตัวเองที่โชว์รูมคูโบต้าใกล้บ้านนะครับ เพื่อสัมผัสพลังและความเหนือชั้นของแทรกเตอร์รุ่นนี้ด้วยตาของคุณเอง ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Speedster Squad ของพวกเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และเทคโนโลยีเจ๋งๆ ที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีกเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ